อู้รถหล่อ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ อืม โอ้แมคโครก็หล่อครับอืม สวัสดีไปยังทีมงานครับทีมงาน ป๋าเนครับ จัดจ้านย่านชำนิครับผมโอ้โห สวยจัดเลยครับ เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ แอล ซี สิบเอ็ด เออมา แต่งเต็มซะด้วยครับไม่ธรรมดาครับคันนี้ มิชลินเพียบกระจกเพียบ อืม สติ๊กเกอร์เพียบ หลอกนาบางๆครับ อืม หน้าดินก็ สวยอยู่ ก็ว่ารุ่นนี้นี่ประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ คนขับการันตี เนี่ยพุ่งกีแบบเนี้ยลอกนา สวย เอาไปได้ครับ โอ้ รถหล่อรถหล่อ ไม่ได้เจอนานเลยนะคันนี้ เอ๊เคยถ่ายที่ไหนนะ จำไม่ได้ครับ โอ้ยจะลุ่มเลย เอ๊หรือว่าคนละคัน ลอกบางจัด ต้องรองนะครับต้องหนุนล้อนะครับไม่งั้นกระดกแน่นอน เดี๋ยวถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะจัดสักคันนะครับ <laughs> รุ่นนี้แหละ ถูกใจเลย ทรงสวยครับ ช่วงล่างยาว นะครับ ช่วงล่างมันโอเคคันนี้ ถ้าพวกซูมิโตโมช่วงล่างจะสั้นนะครับ โอ้โห น่าจะโหมดเฮดนะครับ โอ้โหนี่ เอ็น พี อาร์ ตามด้วยพี่ร็อก รถจอดเสียอยู่คันหนึ่ง ไป ออกตัวสบายๆครับ โอ้งานเยอะครับถมฟาร์มไก่ ดู น่าจะไม่กี่ชั่วโมงนะคันนี้ ไม่มีเสียงปุงกี่เลยครับเงียบกิ๊บ น่าจะ รับโทรศัพท์ครับ <laughs> ใครมาถ่ายคลิปวะ <laughs> ดูเอาครับพี่น้องไม่ต้องบรรยายเยอะนะครับ รุ่นนี้ สะกิดนิดเดียวก็เต็มบุ้งกี่แล้วครับ ไปลูกแบะ อืม แจ๋ว ร้อยสิบห้าก็เปลี่ยนน้ำมันสุดๆแล้วครับ วิ่งแบบนี้ ตามโดยพี่ร็อกครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอชำนินะครับชำนิชำนาญ ชำนิก็ติดกับนางรองแล้วก็ลำปลายมาศครับ บุรีรัมย์ ขายดิบขายดีเลยครับรุ่นนี้ ขายจนผลิตไม่ทันแล้วมั้ง ต้องจองล่วงหน้านะครับ เอ๊ะไหนรถหล่อเนาะยังไม่เห็นมาเลย กะจะมาดูรถหล่อหน่อยยังไม่เห็นเลยครับ เพิ่งเอามาวิ่ง รถไฟนอกราง อึฟ เออขับรถใหม่ยังไงมันก็แบบสบายนะ ซ่อมก็ไม่ต้องซ่อมครับอัดจาระบีอย่างเดียว อู้ไม่ใครแล้วครับพี่ร็อก อัดจาระบีอย่างเดียว แม้แต่น้ำมันเครื่องก็ไม่ต้องเช็ค <laughs> น้ำก็ไม่ต้องเติม พี เอ็ม สี่พัน ชั่วโมงครับ ถ้าได้ เจ็ดพัน นี่แจ๋วเลย เออ ไป อืม โอ้โหเกือบยกล้อไง มาลูกแปะ นี่อันนี้นี่เวียงใส่ด้านท้ายเลยแจ๋ว ใส่ง่ายเลยแบบนี้ นี่ฮึบ บางคนก็จะ เวลาถอยก็จะนึกถึงแมคโครครับว่าเออถอยแบบไหนใส่ง่ายถอยแบบไหนใส่ยากนะครับ เอออย่างนี้ถอยก็ ใส่ง่ายครับ ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยแหละนะครับ บางพื้นที่ก็ ไม่ได้ถอยง่ายๆนะครับ พื้นที่จำกัด ไก่สบะไก่สบะเลย ลูกผี เฮ้ยแถวชำนิก็พูดเขมรไหม มีเขมรไหมชำนิ น่าจะมีนะ ไปได้ค่ะ โอ้ แป๊บเดียวครับ อากาศร้อนจริงๆครับวันนี้ อบอ้าว เหมือนฝนจะลงอีกนะครับ อ๋อนี่เลยครับคันใหม่ Transformer ครับถอดไฟออกหมดแล้ว โอ้ไม่ใช่กันชนไปแล้วบ่นั่นนะ โอ้กันชนยุบไปแล้วครับ ฝาครอบก็ถอดออก อืม คันนี้ยังไม่เคยถ่ายนะครับ น่าจะถอดเก็บครับกลัวพัง กันชนเป็นกันชนฟูโซ่นะครับ อูอิตานการยางครับ เจ้า Transformer จริงๆไฟเต็มนะครับแต่ว่าเขา ถอดออกนะครับน่าจะขับยาก อืมโหยตะลุมเลย ก็ดูแปลกดีนะครับกันชน เก่านอกฟูโซ่ เอาละครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมต้อง bye bye แล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ปิดท้ายกับเจ้า Transformer น่าจะเป็นเดก้าร้อยเก้าห้านะครับตัวนี้ สองร้อยสิบไม่น่าจะมีแล้ว อืม กายสบายกายสบายเลยลูกพี่ อืมไป อ้าวดับ เอ้ลายแปลกดีนะ